สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเราก็เจอกันอีกนะคะเออวันนี้จะทำน้ำดื่มกันค่ะน้ำดื่มเนี่ยมันมีหลายหลายแบบคือจะแบบเข้มข้นแล้วก็พร้อมดื่มพร้อมดื่มคือน้ำเนี่ยคือบรรจุขวดแล้วเนี่ยไปแช่เย็นความหวานประมาณอยู่ที่คือต่ำประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเข้มข้นเนี่ยเราจะต้องความความหวานอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะสอนให้ทั้งหมดเนี่ยวิธีการทั้งน้ำพร้อมดื่มน้ำเข้มข้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ลองมาทำเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบกันในการที่จะทำน้ำเสาวรสพร้อมกับน้ำสับปะรดพร้อมดื่มค่ะมันสัดส่วนที่เราใช้ในวันนี้นะคะเราก็จะมีวัตถุดิบอันอื่นประกอบไปด้วยคือน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็เกลือกรดมะนาวนะคะแล้วก็น้ำทำน้ำเชื่อมวิธีการทำที่ง่ายที่สุดที่เราจะทำใช้ว่าเราต้องเตรียมน้ำผลไม้ให้เสร็จถ้าเราจะใช้บรรจุขวดนะคะจะมีขวดแก้วถ้าเป็นขวดแก้วนะคะเราจะต้องคือเอาไปล้างฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยแล้วคว่ำให้แห้งถ้าเป็นขวดพลาสติกขวดพลาสติกนี่ต้องรอน้ำให้เย็นลงถึงประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นนะคะอุปกรณ์อีกอันหนึ่งคือขาดไม่ได้คือที่วัดความหวานแต่ถ้าทำรับประทานเองทำตามสูตรรสชาติจะอร่อยพอดีแล้วถ้าอุณหภูมิเราจะใช้ประหลอดตัวนี้นะคะเป็นตัววัดแล้วก็จะมีถ้วยตวงบอกลักษณะว่าใช้กี่ถ้วยตวงนะคะและสมุดแก้วน้ำที่สำหรับที่กระบอกตวงน้ำเราจะใช้แบบสำหรับตวงน้ำนี่ตวงของแห้งแล้วเราต้องมีช้อนตวงนะคะจะช้อนตวงคือมาตรฐานมีหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชาเศษหนึ่งสี่ช้อนชาเอาละค่ะพร้อมแล้วเราเริ่มทำกันเลยดีไหมคะเราสับปะรดสับออกมาแล้วนี่ค่ะดิฉันสับให้ดูแล้วนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะจะเป็นน้ำสับปะรดที่ได้ออกมาในสัดส่วนเราจะใช้เท่าๆกันนะคะน้ำสับปะรดนี่คือหกร้อยซีซีน้ำเสาวรสหกร้อยซีซีนะคะเราจะเอาสองตัวนี้มารวมกันนะคะอ่าพอเรารวมเกล็ดแล้วรวมไว้ได้เราก็จะไปเตรียมทำน้ำเชื่อมกันเลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะใส่ลงไปเลยน้ำตาลทรายห้าร้อยเจ็ดสิบล่ะพอน้ำตาลทรายที่ละลายแล้วเราจะใส่เกลือแล้วก็เติมกรดมะนาวนะคะแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางการกรองเนี่ยนะคะเราจะใช้กระชอนนะคะ เพื่อวิธีการคือถ้าเราใช้มือจับผ้าขาวบางเนี่ยจะทำให้ผ้าขาวบางหล่นได้เพราะฉะนั้นใช้ใช้วิธีการกรองใช้ผ้าขาวบางวางบนกระชอนนะคะ อ่าเราจะกรองนะคะแล้วเดี๋ยวเราตั้งอีกทีหนึ่ง เทน้ำเชื่อมกลับไปนะคะ อ่าเราจะใส่น้ำผลไม้ลงไปเลยนะคะ อ่าแล้วต้มต่ออีกแป๊บหนึ่ง หนึ่งถึงสองนาทีค่ะเราจะบรรจุขวดแก้วก่อนนะคะขวดแก้วนี่เราล้างฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะมีฟองเราจะให้เอาฟองทิ้งค่ะ อย่าปาดฟองทิ้ง เราจะบรรจุให้เต็มขวดนะคะเดี๋ยวพอเย็นลงแล้วมันจะอยู่ที่คอขวดพอดีอ่าแล้วก็คว่ำฝานะคะคว่ำฝาอย่างนี้นะคะความร้อนมาอยู่ที่ฝาฆ่าเชื้อไปด้วยแล้วเราก็ใส่แช่ในน้ำเย็นทันทีค่ะขวดขวดพลาสติกนะคะอุณหภูมิก็ประมาณเจ็ดสิบห้าถึงไม่เกินแปดสิบนะคะ อ่ากล้องกรอกให้เหมือนกันค่ะให้ล้นขวดเหมือนกันแล้วก็ปาดฟองทิ้ง พอเดี๋ยวเย็นลงนะคะมันจะอยู่ที่คอขวดพอดีค่ะ อ่าให้มันดังกึกนะคะ ก็เป็นอันว่าเราเสร็จน้ำอันนี้เรียบร้อยรอเย็นพอรอเย็นแล้วขวดเย็นเราก็จะเช็ดขวดให้สะอาดปิดฉลากตามที่เราต้องการให้จะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านเอาไปจำหน่ายทำได้เพื่อเป็นแบบคล้ายๆว่าเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะหรือเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ